เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ นางไอ่คำ เจ้าหญิงผู้เลอโฉมแห่งเมืองเอกชะทีตา ความงามของเธอดังไปไกล จนไปเข้าหูท้าวผาแดง เจ้าชายหนุ่มรูปงามจากเมืองผาโพง ท้าวผาแดงตกหลุมรักนางไอ่ตั้งแต่แรกเห็น และทั้งสองก็ได้แอบพบรักกัน สัญญากันว่าจะแต่งงานกันให้ได้ แต่ความรักครั้งนี้ไม่ได้มีแค่สองคนครับ เพราะยังมีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญ นั่นก็คือพังคี เจ้าชายนาคจากเมืองบาดาล ผู้มีเวรกรรมผูกพันกับนางไอ่มาแต่ชาติปางก่อน จุดเปลี่ยนของเรื่องราวเกิดขึ้นในงานบุญบั้งไฟที่พ่อนางไอ่จัดขึ้นเพื่อหาคู่ให้ลูกสาว ใครจุดบั้งไฟขึ้นสูงที่สุดจะได้นางไอ่ไปครอง แต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลก บั้งไฟของท้าวผาแดงดันแตกทำให้เขาพลาดโอกาสไป และในงานนี้เองครับ ที่ท้าวพังคีผู้หลงรักนางไอ่สุดหัวใจ ก็เลยปลอมตัวเป็นกระรอกเผือกตัวเล็กๆน่ารัก ออกมาวิ่งเล่นเพื่อยนโฉมนางไอ่ไกลๆ แต่ความน่ารักนั้นนำมาซึ่งความตาย นางไอ่อยากได้กระรอกเผือกตัวนั้นน่ะเลี้ยง นายพรานจึงไล่ล่ายิงกระรอกเผือกจนสิ้นใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะ ก่อนตายท้าวพังคีได้อธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของข้าจงมีมหาศาล พอให้คนทั้งเมืองได้กินกันทั่วหน้า แล้วเนื้อกระรอกก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ชาวเมืองต่างพากันเอาเนื้อไปกินอย่างอร็ดอร่อย โดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือเนื้อของเจ้าชายนาคครับ เมื่อข่าวไปถึงเมืองบาดาล พญาสุโธนาคผู้เป็นพ่อก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ สั่งกองทัพนาคบุกถล่มเมืองเอกชะทีตาเพื่อล้างแค้น แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือน เมืองทั้งเมืองค่อยๆยุบตัวลง กลายเป็นหนองน้ำขนาดมหึมา ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่าหนองหานครับ ท้าวผาแดงเมื่อเห็นเหตุการณ์ จึงเรียบขี่ม้าคู่ใจไปรับนางไอ่เพื่อหนีตาย แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะนางไอ่ได้กินเนื้อกระรอกเข้าไปด้วย ทัพนาคจึงไล่ล่าอย่างไม่ลดละ และในที่สุด นางไอ่ก็ถูกพญานาคใต้น้ำดึงร่างจมหายไปต่อหน้าต่อตาท้าวผาแดง ท้าวผาแดงเสียใจจงตรอมใจตายตามนางไป แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ วิญญาณของท้าวผาแดงยังคงความแค้น ได้ยกทัพผีไปรบกับพญานาคต่อในเมืองบาดาล สงครามระหว่างภพดำเนินไป จนร้อนถึงพระอินทร์ต้องลงมาตัดสินความ และเปิดเผยความจริงว่า เรื่องราวทั้งหมดเป็นเพราะกรรมเก่าที่ตัวละครทุกตัวได้สร้างร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน สุดท้าย สงครามจึงยุติลงด้วยความเข้าใจ ทิ้งไว้เพียงตำนานรักอันยิ่งใหญ่และน่าเศร้าที่เป็นที่มาของสถานที่ต่างๆ และเป็นอุทาหรณ์สอนใจเรามาจนถึงทุกวันนี้